สวัสดีค่ะ Peart's Potter Review วันนี้นะคะ มาถึง อี พี ที่ เจ็ด part สอง นะคะ เพราะว่าเรายังอยู่กันต่อกับแบรนด์ RhinoShield นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านเคสกันกระแทกนะคะ ดังที่คราวที่แล้วเนี่ย เพิร์ทพาเสกคาถาด้านหลังเคส iPhone สิบเอ็ด Pro Max ลายนี้นะคะ ซึ่งเป็น motion ต่างๆในการเสกคาถาของ Harry Potter นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ในเมื่อแบรนด์ RhinoShield มา collab กับ Harry Potter ทั้งทีเขาไม่ได้มีแบบให้เลือกแค่แบบ สอง แบบแน่นอนนะคะ แต่ในเว็บไซต์มีให้ดูถึง สี่สิบแปด แบบนะคะ แล้วก็วันนี้เพิร์ทจะเอาแบบอื่นๆมาให้ดูเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่อยู่ในมือแบบนี้เลย โอ้ยถือยาก <laughs> เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่ม unbox กันเลยนะคะ สำหรับอันนี้แล้วกันเนาะ เป็นคาถาเหมือนกันนะคะ Wingardium Leviosa ที่มีเขียนว่า Swish and Flick ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรอ่ะ เหมือนตอนที่ฟลิตวิกสอนในในห้องเรียนวิชาคาถา มันแกะไม่ออก คุณออกสิ ฉันถ่ายอยู่ เอาออกมาแล้วนะคะ อ่ามาดูกันอันนี้ก็จะเป็นคาถานะคะ Wingardium Leviosa ที่เราเห็นกันบ่อยๆในหนังเนาะ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า Swish and Flick โบกนิดสะบัดหน่อยนะคะ เหมือนที่ศาสตราจารย์ฟลิตวิกสอนเราในวิชาคาถานั่นเองนะคะ โอเค อันต่อมาก็คืออันที่เพิร์ทพาเสกคาถาไปแล้ว อันที่แล้วก็คือรวมทุกคาถาเลยในนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูที่ อี พี เจ็ด part หนึ่งได้นะคะ ทีนี้ไฮไลท์ของแบรนด์อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ดูด้านในนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างลักษณะที่เหมือนแบบเป็นรวงผึ้งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Shock Spread นะคะ ซึ่งมีความแข็งแกร่งเหนือกว่ามาตรฐานการทดสอบการตกของกองทัพสหรัฐซะอีกนะคะ สามารถรองรับแรงกระแทกได้มากกว่า สามจุดห้า เมตรเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราใส่ไว้กับโทรศัพท์เราเนี่ย แล้วก็เปี้ยงลงมา สามจุดห้า เมตรจะไม่เป็นไรนะคะ ใครอยากดู Drop Test นะคะ เข้าเว็บ RhinoShield ได้เลยนะคะ โอ้โห Drop Test เขาสะใจมากเลยค่ะ กว้างปากันสุดฤทธิ์มากเลย <laughs> ทีนี้เพิร์ทห่วงเคสค่ะ ก็เลยขอไม่ทำให้ดูนะคะ อ่ะ เห็นแล้วเนาะ รวงผึ้งตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ห่วงเรื่องของน้ำหนักนะคะ ว่าเอ้ยมันรองรับแรงกระแทกแข็งแกร่งอะไรได้ขนาดนี้ น้ำหนักมันแบบหนักมากไหมใส่แล้วรู้สึกว่าโทรศัพท์หนักขึ้นหรือเปล่าจะบอกว่าเบามากๆ เบาเบาจนแบบ คือไม่คิดว่าจะเบาได้ขนาดนี้ค่ะอ่าอันนี้เป็นอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นสาย Quidditch นิดนึงเนาะเป็น ไม้กวาด Nimbus สองพัน แล้วก็ ลูก Snitch นะคะ อันนี้เพิร์ทเลือกเป็นสีแดงมานะคะ สังเกตว่ามันมีหลายสีมากๆ แล้วก็ทุกลายที่เอามาให้ดูค่ะ สามารถ mix and match ในสีต่างๆได้หมดเลยนะคะะมาถึงในหมวดของบ้านทั้งสี่กันบ้างอันนี้ เพิร์ทเลือกบ้าน hufflepuff มานะคะ เพราะว่าเพิร์ทรู้สึกว่าเพิร์ทยังไม่ค่อยมีของเกี่ยวกับบ้าน hufflepuff เนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีครบทั้งสี่บ้านเลยนะคะ สีของตัวเคสอันนี้ก็จะเป็นสีตามบ้านเลยนะคะ Gryffindor hufflepuff ravenclaw slytherin นะคะ ลองเข้าดูในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ อ่ะ มาถึงอีกแบบหนึ่งกันดีกว่าที่เพิร์ทเอาให้ดูทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นในแบบของ Solid Suit นะคะ ซึ่งปกป้องรอบด้านเนาะ ทีนี้มันจะมีแบบที่เป็น bumper อย่างนี้นะคะ เราเรียกว่า Mod เอ็น เอ็กซ์ นะคะ อืม ให้ดูด้านในมันก็จะมีเป็นโครงสร้างรวงผึ้งเหมือนกันนะคะ ประกอบกับแผ่นใสๆด้านหลังแบบนี้ในลักษณะที่ใครถ้าใครอยากโชว์ เคสนะคะ แหมแบบนี้ นี่ยังไม่ได้แกะออกจากฟิล์ม <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เพิร์ทลอง matching มาให้ดูนะคะ สายฟ้าแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แล้วก็ เป็น bumper ที่มีสีเข้มสักนิดนึงนะคะ เนื่องจาก iPhone ของเพิร์ทเป็น Midnight Green เนาะ มันก็เลยต้องออกมาในทางที่แมนแมนนิดนึง เพราะว่าลองลอง matching คือจริงๆมันมีสีแบบสีขาว สีชมพูพาสเทลอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ลองลอง match กับสีเข้มแล้วมันไม่เข้าก็เลย ไม่ได้เอามานะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น โลโก้ของแบบหลายๆอย่างอะรวม ความโลกเวทมนต์ละกัน อืม อันนี้คือ Hogsmeade นะคะ แล้วก็อะไรมีโลโก้อ่าชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่เนาะ กระทรวงเวทมนต์นะคะ Honeydukes นะคะ อันนี้ เอ่อ ที่ไปรษณีย์นกฮูกนึกตั้งนาน อ่ะ Privet Drive นะคะ ก็คือบ้านที่บ้านของเดอร์สลีย์เนาะ Gringotts ข้างล่าง แบงค์ธนาคารพ่อมดนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ขอดูก่อน อ๋อ The Three Broomsticks นะคะ ร้านนี้ขายเครื่องดื่ม อ่า Weasley นะคะ ก็น่าจะเป็นตาของ Weasley Wizard Wheezes โอ้ยพูดชื่อ เจ เค ก็สรรหา <laughs> อ่ะ อันนี้ The Leaky Cauldron นะคะ ร้านหม้อใหญ่รั่ว อ่า อันนี้ใครได้ดูต้องรู้จักแน่นอน ก็อะไรอ่ะ Maker of Fine Wands อ๋อ ร้านของ Ollivander นะคะ ใครอยากไปหาไม้กายสิทธิ์ก็ไปที่ร้านนี้นะคะ มีอะไรอีกอะ Flourish and Blotts อ่า อันนี้เป็นร้านตัวบรรจงและหยดหมึกนะคะ ก็เอาไว้ซื้อเครื่องเขียนแล้วก็หนังสือต่างๆเนาะ อืม โอเค มาถึงอันสุดท้าย อย่างที่เพิร์ทบอกว่าเราสามารถปรับแต่งเคสได้มากมาย หรือกระทั่งใส่ชื่อเราไว้ได้ด้วยแบบนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เพิร์ทเลือกเป็นรุ่นของ Solid Suit เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ มีตรา hogwarts เนาะ นี่เพิร์ทใส่ชื่อตัวเองไว้ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกขอบเป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้นะคะ โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่ ให้ดู เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ในแบบ แผ่นหลังใส่นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดจะใส่แผ่นหลัง อันนี้มันจะมีเหมือนแบบขอบเล็กๆอยู่ ให้เอา ตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าอันนี้เอาไว้สำหรับใส่เป็น bumper นะคะ ก็คือเปลือยหลัง แบบนี้ไปเลยนะคะ แต่ว่าเราจะใส่แผ่นหลังอันนี้เข้าไปด้วย เราก็เลยต้องเอาขอบอันนี้ออกก่อนนะคะ อ่า ทีนี้เรามา ใส่กัน แกะฟิล์มออกแล้วมันแบบ ใสสวยงามอะ ใส่แผ่นหลังให้พอดีร่องในนี้นะคะ โอเค ทีนี้ก็พร้อมที่จะ ใส่โทรศัพท์ของเราลงไป โอ เค เรียบร้อยแล้ว สวยงาม อ่าสำหรับแผ่นหลังใส่นะคะ ก็จะสามารถโชว์ตัวเครื่องของเราได้นะคะ เนาะ ใส่สีของตัวเครื่องจริงๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูไปแล้วถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อเคสของ RhinoShield นะคะ เพิร์ทจะทิ้ง ยู อาร์ แอล ไว้ใน description ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่โค้ด peartpotter สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ เพื่อรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ ทางแบรนด์มีบริการจัดส่งทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็จะจัดส่งฟรีด้วยในออเดอร์ที่ถึงจำนวนที่เว็บไซต์กำหนดนะคะสำหรับการรับประกันนะคะ ทางแบรนด์รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ เปลี่ยนได้ฟรีเลยนะคะ
Yeah!
สำหรับสาวก Apple นะคะ ทางแบรนด์มีเคสสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะคะ รวมถึง iPhone สิบสาม ที่เพิ่งออกมาด้วยนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อเคสกันกระแทกดีๆ ไว้ใช้ปกป้องโทรศัพท์คุณด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเคสของ Apple Watch นะคะ แล้วก็ AirPods ด้วยนะคะสำหรับสาวก Android ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยมีเคสสำหรับรุ่นเรือธงต่างๆจำนวนมากนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เพิร์ทลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย